วันนี้นะครับผมผมจะพามาดูวิธีการทำความสะอาดตู้นะครับผม ถ้าหากว่าเราฟักไข่นะครับฟักไข่ออกลูกมาแล้วเราจะต้องทำการทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดทุกครั้งทุกรุ่นเลยนะครับผมถ้ามีการฟักออกไปแล้วเราจะต้องทำความสะอาดเพราะว่าไข่รุ่นรุ่นหลังอ่ะ นะฮะรุ่นหลังมันจะต้องสะอาดนะครับไม่งั้นถ้าหากว่าเกิดเชื้อโรคนะครับผมเห็นไหมครับรอยไข่บางทีผมก็หยิบออกไปใส่ตู้เกิดไม่ทันนะครับมันออกมาก่อนนะครับลูกไก่นะครับ มันออกมามันออกมาได้เร็วมากเลยลูกไก่ผมจำเป็นจะต้องเอาไปล้างทำความสะอาดก่อนแล้วทีนี้ก็ค่อยเอามาวางไว้คืนไข่นะครับผมไข่เนี่ยเราจะต้องหาลังนะครับ หาหาลังหา กระมังหรืออะไรก็ได้มาใส่นะครับผมจะเอาใส่ ผมจะเอากระมังมาใส่ไว้นะครับ เสร็จแล้วผมก็ ผมก็จะเอาตู้ไปล้างนะครับ ผมจะแนะนำว่าอย่างนี้นะครับผม ไข่พวกนี้ที่มันอยู่ในตู้เนี่ย นะครับเราเอามาวางไว้นะครับเรามาเก็บไว้อย่างนี้นะครับ มันสามารถอยู่ได้ รู้ไหมครับว่าอยู่ได้กี่ชั่วโมง น่าจะมีคนที่เคยฟักไข่แล้วเคยทดลองอย่างผมนะ อ่าเดี๋ยวผมจะบอกนะครับว่ากี่ชั่วโมง ผมเคยเอาไข่มาวางไว้ นะครับ ไข่สามารถอยู่ได้โดยที่ไม่เข้าตู้ฟักประมาณห้าชั่วโมง หมายถึงว่าผมเอามาวางไว้ ห้าชั่วโมง นะครับคือ ตอนที่ผมกำลังตู้ ตอนที่ผมกำลังทำความสะอาดตู้นะครับทีนี้มีลูกค้านะครับมาซื้อของผมก็เลย ไปขายของทีนี้ก็ลืมลืมว่าตัวเองลืมว่าตัวเองนี่ล้างตู้ไว้อยู่ ลืม ลืมเอาไข่เข้าคืน ลืมเปิดตู้ ประมาณเกือบห้าชั่วโมงพูดง่ายๆว่า ตั้งแต่เช้าจนเที่ยงอะฮะตั้งแต่เช้าจนเกือบบ่ายอะ โอ้ผมก็ว่าประมาณห้าชั่วโมงอะ พอมาส่องดูโอ้ ลูกไออยู่ในไข่มันยังดิ้นอยู่อุ้ยน่าเสียเลยผมก็นึกว่าโอ้ตายแล้วตายแล้ว ทีนี้พอเอาไข่เข้าคืนนะครับเปิดตู้เปิดอะไรเรียบร้อย พออีกช่วงประมาณเย็นๆผมมาดูไข่ก็ยังปกติผมก็เลยได้ความรู้ว่าโอ้โหมันอยู่ได้นานถึงห้าชั่วโมงนะครับ ห้าชั่วโมง แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใครบางคนที่เอาไข่เชื้อส่งนะครับ ผมไม่ผมบอกตรงว่านอกจากไข่จะคลอนแล้วเชื้อจะตายด้วยซ้ำนะครับผม เวลาส่งไข่จริงๆผมไม่อยากให้ส่ง เวลาเชื้อเดินไม่ไม่ไม่อยากให้ส่งนะครับคือเอาส่งตอนที่แบบว่าไข่สดๆเลย เราเรารู้อยู่แล้วว่าอ่ามันมีตัวผู้ผสมมันจะต้องมีเชื้ออยู่แล้วนะครับ ยังไงนะครับเวลาสั่งไข่นะครับไม่ต้องเอาไข่ที่เชื้อเดินแล้วส่งไป เพราะว่าผมเคยเห็นพ่อค้าหลายคนส่งไข่ที่เชื้อเดินแล้วเอาไปให้ลูกค้าไปถึงนู่นน่ะไข่มันเขาเรียกว่า เชื้อมันเส้นเลือดมันขาดนะครับ ถึงมือลูกค้าฟักได้ไม่กี่วันเน่าตายนะครับมันจะไม่ตายได้ไง ขนไปไข่สั่นคลอนมันก็เสียแหละครับโอเคเดี๋ยวผมจะวางไข่ออกแล้วผมจะทำความสะอาดตู้นะครับ นี่นะครับตู้นะครับทำความสะอาดก็คือผมเอาน้ำล้างทั้งหมดเลยอย่าให้โดนมอเตอร์นะฮะ อย่าให้โดนมอเตอร์แค่นั้นแหละ นอกนั้นเราสามารถฉีดได้เลยนะครับก็ยกอันนี้ออก ครับยกออกแล้วก็ล้างเลยครับผม ยกออกก็ล้างได้เลยนะครับ พูดง่ายๆว่าอย่าให้โดนมอเตอร์นะครับ ผมเอามาล้างในห้องน้ำเลยนะครับ ก็ยกอันนี้ออกเห็นไหมไข่มันตกไปมันจะทำให้เป็นเชื้อรานะครับเป็นเชื้อราเป็นแบคทีเรีย เราควรจะล้างออกให้มันสะอาด ไม่งั้นมันจะติดเชื้อกับไข่ที่กำลังฟักอยู่นะครับผมเพราะว่า ชุดนี้นี่ผมก็ลืมลืมมาดู ไข่มันยังไม่เจาะเลยไข่ไก่ยังมันยังไม่เจาะก็เลยไม่ได้สังเกตแต่ปกติถ้าถึงวันที่สิบแปด สิบเก้านี่ก็ย้ายแล้วย้ายเข้ามาตู้เกิดแล้วแต่พอดีลืมนะครับผม ลืม พลาดไปนิดนึง งานเยอะก็เลยลืม แต่ยังไงน้ำอย่าให้โดนนะครับน้ำอย่าให้โดนมอเตอร์นะครับผมถ้าน้ำโดนมอเตอร์ก็คือจบเลยมอเตอร์เสียมันก็จะพลิกไข่ไม่ได้นะครับผมครับล้างเสร็จสะอาดดีเรียบร้อยก็เอามาตากแดดครับ ผมจะตากแดดไว้ประมาณ ประมาณเป็นชั่วโมงเลยครับให้ให้มันแห้งนะครับผม ตากแดดไว้นะครับ ตากแดดไว้อย่างดีเลยครับถ้าฆ่าเชื้อ ไข่แล้วไม่ต้องไปซีเรียสนะครับไข่ยังไงมันก็อยู่ได้ถึงสี่ห้าชั่วโมงไม่ต้องไปซีเรียสเราตากแค่ชั่วโมงเดียวเองนะครับ เอาให้มันแบบ ถ้าใครมีไดร์เป่าผมว่าถ้าไม่มีแดดถ้าไม่อยากตากแดดก็ไดร์เป่าผมเป่าก็ได้ครับผมนี่ครับไข่ ก็เอาไว้อย่างนี้แหละครับ อยู่ได้ประมาณสี่ห้าชั่วโมงไม่ต้องซีเรียส ไม่ต้องซีเรียสเลยว่าโอ้ยไข่เชื้อจะตายไหมอะไรไหมไม่ต้องซีเรียสครับ มั่นใจได้เลยครับ ผมบอกเป็นแนวทางผมลองมาแล้ว ลองมาทุกอย่างแล้วไม่ต้องซีเรียสครับรับรองไม่มีเสียไม่มีอะไรเลยครับ รับรองครับผมลองมาแล้วจากการผิดพลาด ของผมโดยการลืม <laughs> สิ่งที่เราทำผิดพลาดสิ่งที่เราลืมทำให้เราได้ประสบการณ์และก็ได้พิสูจน์ดูแล้วว่ามันไม่เชื้อไม่ตายเพราะตอนนั้นที่ผมทำเสร็จแล้วไข่มันก็ฟักออกมาปกติครับผม ไม่มีปัญหาเลย นะครับผม ยังไงก็ลองดู เดี๋ยวพอมันแห้งอพอมันแห้งพอฆ่าเชื้อได้สักชั่วโมงหนึ่งผมก็เอาเข้ามาโอเคครับตอนนี้ก็แห้งแล้วนะครับผม ผ่านมาแล้ว นะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอเคแล้วเราจะเอาเข้าไป โอเคครับตอนนี้ก็เอาตู้มาไว้คืนแล้วนะครับทีนี้ ก่อนที่จะนี้นะครับให้เราเปิดนะครับให้เราเปิดตู้ไว้ประมาณสัก สิบนาทีถึงยี่สิบนาทีนะครับ เพื่อที่จะให้อุณหภูมิและความชื้นนะครับพอ พอประกอบเสร็จแล้วก็อย่าลืมเติมน้ำนะครับผมเติมน้ำตามตามปกติของเราแหละครับเติมน้ำเติมอะไรให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็ประกอบใส่สายนะครับตัวพลิกไข่อะไรให้เรียบร้อยเปิดนะครับพอประกอบเรียบร้อยแล้วก็เปิดทิ้งไว้นะครับเพื่อจะให้อุณหภูมิและความชื้นของเขานะครับผมค่อยเอาไข่เข้ามาคืนนะครับผม เห็นแล้วประกอบสายนะครับประกอบสายประกอบอะไรให้เรียบร้อยนะครับผม ประกอบให้เรียบร้อยนะครับ จากนั้นก็ปิดฝานะครับประกอบ ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ ก็เปิดเครื่องก็อย่าลืมเติมน้ำนะครับผม อย่าลืมเติมน้ำเติมอะไรให้มันเรียบร้อยนะครับแล้วก็เปิดทิ้งไว้ประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีครับผมให้อุณหภูมิความชื้นสัมผัสของเขาให้มัน ปกติ ทีนี้ก็ค่อยเปิดฝาออกแล้วก็เอาไข่ใส่นะครับ นะครับก็คงจะได้ยินเสียงไก่นะครับไก่ที่มันออกมาแล้วนะครับ ได้ยินเสียงไก่ทีนี้ก็เติมน้ำนะครับผมเติมนะครับ เติมน้ำเข้าไปนะครับ เติมเยอะๆเลยครับช่องละขวดเลยก็ได้ช่องละขวด นะครับเติมเยอะๆเลยไม่เป็นไรครับผม เติมเสร็จแล้วก็รอประมาณสัก สิบถึงยี่สิบ นาทีค่อยเอาไข่มาใส่นะครับผม ฮัลโหลตอนนี้ก็ได้ประมาณเกือบสามสิบนาทีแล้วนะครับผม ตอนนี้อุณหภูมิอะไรก็โอเคแล้วครับผมก็ สามสิบเจ็ดจุดแปด สามสิบเอ็ด สามสิบแปด ประมาณนี้แหละฮะประมาณหกสิบสาม หกสิบสี่ นะอ่ะทีนี้ผมจะเอาไข่ใส่นะครับผม โอเคนะครับเดี๋ยวผมเอาไข่ลงก่อนนะครับเดี๋ยวถ่ายอีกรอบหนึ่งนะครับผม เดี๋ยวจัดเรียงให้เรียบร้อยนะครับจัดเรียงให้เรียบร้อยก่อน โอเคครับทีนี้ก็จัดนะครับเดี๋ยวจัดวางไข่ให้เรียบร้อยนะครับผม นะครับ เดี๋ยวผมจะส่องเชื้อให้ดูว่า เราเอาไข่มาวางไว้ประมาณเกือบสองชั่วโมงนะฮะ เชื้อเขาจะเป็นยังไง หยุดอยู่ประมาณเกือบ สองถึงสาม ชั่วโมงนะครับผม เดี๋ยวผมปิดไฟเดี๋ยวจะส่องส่องเชื้อให้ดูนะครับปิดไฟก่อนเดี๋ยวส่องเชื้อให้ดู อ่านี่ครับ นี่นะครับ ฮะ เห็นไหมครับ เขาก็จะ เห็นไหมฮะนี่นี่นี่ลูกลูกห่านก็ยังวิ่งอ่าก็ยังดิ้นไปดิ้นมาอยู่เห็นไหมครับ ครับเดี๋ยวผมจะไปตรงมืดๆก่อนนี้ก่อนแป๊บนึง อ่านี่มืดหน่อยเห็นไหมฮะ เห็นจะงอยปากของห่านไหม อืม เห็นไหมครับเขาก็ดิ้นไป เห็นไหมครับ จะงอยปากของห่านเขาก็ดิ้นไปดิ้นมาอยู่นะฮะ นะฮะเห็นนะ ก็ดิ้นไปดิ้นมาอยู่ อันนี้ห่านตัวแล้วนะครับผม เห็นไหมครับ ไม่มีตายครับผม ไม่มีตาย เชื้อเดิน แข็งแรงครับผมเขาสามารถอยู่ได้ สี่ห้า ชั่วโมงลองมาแล้ว ลองมาแล้วทดสอบมาแล้ว เห็นไหมครับ อันนี้ผมอยู่นิ่งๆนั่นเห็นไหม เขาก็หมุนไปหมุนมา สังเกตดีๆก็จะเห็นนะครับผม อ่า เห็นไหมครับ สบายใจได้นะครับผมไม่มีตาย สำหรับตอนนี้นะครับจัดเสร็จเรียบร้อยนะครับผม วางอะไรเรียบร้อยนะครับก็ปิดฝานะครับผม ปิดฝาไม่ต้องไปซีเรียสอะไรมากนะครับฟักไข่ฟักแบบสบายๆแล้วก็อย่าไปคิดอะไรกับมันมากมายนะครับ เดี๋ยวมันก็ ใช้ได้ปกติเดี๋ยวมันก็ฟักครับเดี๋ยวมันก็ฟัก นะครับ เปิดมาใหม่ก็ไต่ลำดับอุณหภูมิไต่ลำดับความชื้นนะครับ ทีนี้ก็ปล่อยเข้าไปนะครับปล่อยเขาทำงานไป โอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับผม ก็ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับผมมีสาระดีๆมีสิ่งดีๆก็จะทำเป็นคลิปนะครับมาให้เพื่อนๆนะครับ แชร์ได้ความรู้นะครับผมได้ความรู้ได้สาระดีๆนะครับผมอย่าลืมกดกระดิ่งนะครับถ้าเวลาผมโหลดคลิปปล่อยคลิปออกมาก็จะได้มาชม ทุกคลิปมีความรู้แน่นอนครับผมนะครับผม ยังไงก็แค่นี้ก่อนนะครับ ค่อยพบกันคลิปหน้านะครับผมมีอะไรก็ทักทายเข้ามา คอมเมนต์เข้ามาถามได้เลยครับผม นะครับสนใจอะไรหรืออยากรู้สิ่งไหนอยากให้ผมทำคลิปอะไรก็ทักเข้ามานะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากเลยครับสวัสดีครับ